คลิปนี้ผมจะมารีวิวพัดลมแพ็ค3นะครับจากแบรนด์ BeQuiet ครับกับรุ่น LightWing 120 มิลลิเมตรครับ สำหรับหลายๆคนที่เป็นแฟนของ BeQuiet นะครับที่ชื่นชอบแบรนด์นี้ต้องบอกว่าอาจจะแปลกใจเล็กน้อยกับการออกผลิตภัณฑ์ใหม่ของทาง BeQuiet ที่มีไฟเข้ามาเสริมปกติแล้วเนี่ย BeQuiet จะมีพัดลมที่ไม่มีไฟนะครับเน้นเรื่องของการทำงานโดยเฉพาะเลยแต่สำหรับ product ตัวนี้ครับ มีไฟเข้ามาด้วยนะครับในชื่อรุ่นของ Light Wing นะครับตัวนี้เป็นแบบแพ็ค3นะฮะชื่อเต็มๆคือ Light Wing 120 มิลลิเมตร PWM นะฮะนี่คือกล่องของเขานะครับก็จะสังเกตว่าเป็นพัดลมแบบมีไฟลักษณะเป็นวงแหวนแบบนี้นะฮะอาจจะดูแปลกตาหน่อยกับแบรนด์ BeQuiet นะเฮ้ยปกติเนี่ยเห็นแต่แบบว่าไม่มีไฟนะแต่นี่มาแบบมีไฟเป็นวงแหวนด้วยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคลิปนี้ครับเราจะมาแกะกล่องดู ภายในดูตัวพัดลมนะครับมาดูว่าจะต้องเชื่อมต่อกันยังไงแล้วก็ไปรีวิวเรื่องของไฟให้ดูด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของตัวแพ็กเกจกันก่อนครับ เอาละครับก็เรามาดูที่ตัวกล่องกันก่อนเลยนะครับและเราให้ดูด้านบนตรงนี้ฮะนำเข้าโดยบริษัท Connext IT นะครับถ้าคุณเห็นโลโก้แบบนี้ด้านบนตรงนี้เป็น BeQuiet ครับชื่อแบรนด์นะฮะและด้านล่างครับเป็นชื่อรุ่นครับ Light Wing 120 mm PWM High Speed แล้วก็ด้านหลัง ก็ไม่มีรายละเอียดอะไรนะฮะด้านหลังก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งของตัวพัดลม แต่รายละเอียดเขาจะอยู่ด้านข้างกล่องตรงนี้เรื่องของขนาดพัดลมนะฮะ120 คูณ 120 คูณ 25 ก็คือความหนาเนาะรอบพัดลมครับ เยอะมากนะ 2,500 รอบเลยทีเดียว นะครับส่วน noise level สูงสุด 31 เดซิเบลนะครับ Airflow 52.3 โอ้ถือว่าเยอะมากนะ Air Pressure 2.6 ก็ประมาณนี้นะ เชื่อมต่อแบบ 4 pin PWM นะครับรองรับ ARGB ด้วย ก็เดี๋ยวเราไปดูว่าเขามีอะแดปเตอร์การเชื่อมต่อยังไงบ้างนะ ก็คร่าวๆนะครับประมาณนี้ในส่วนของตัว รอบๆกล่องแล้วก็รายละเอียดสเปคเราไปดูตัวพัดลมจริงๆดีกว่าว่ามันเป็นยังไงนะโอ้มี hub มาให้ก่อนเลยเราเห็นกล่องนี้นี่ในแพ็กเกจเปิดมาปุ๊บจะเจออันนี้ ARGB ครับก็คือหมายความว่าพัดลมทุกตัวไฟทุกเส้นนะครับจะถูกเชื่อมต่อเข้ากับเซตนี้นะครับอันนี้สำคัญเนาะเขาก็จะมีพวกน็อตให้นะ แล้วก็ มีแผ่น 3M ให้ กาว2หน้านะเป็น 3M แล้วก็ตัว hub โอ้ นี่คือ hub อ๋อเป็น hub RGB อย่างเดียวนะครับ อันเนี้ยมีชื่อรุ่นด้วย แสดงว่าเขามีขาแยกเหรอ อาจจะมีขาแยกมั้ง LIWARGB Hub V1 Be Quiet จะเป็น hub สำหรับ ARGB เท่านั้นไม่ใช่เป็น hub พัดลมนะครับ ช่องก็จะเป็นแบบนี้ แบบนี้นะฮะ ทั้งหมดเลย น้ำหนักเบามาก ขนาดคล้ายๆ พอๆกับตัว SSD 2.5 เลยแต่จะหนากว่าเนาะ เรื่องของขนาดมันใกล้เคียงกันนะครับนี่ ก็ฮับประมาณนี้แล้วเขาก็จะมีสายให้อีกนะ นี่ สายพร้อมหุ้มสายถักเรียบร้อย เอาไว้ เส้นเนี้ย จะเอาไว้เชื่อมต่อลงบอร์ด เพราะฉะนั้นไฟจะถูก control ผ่านเมนบอร์ดได้เลย ไม่ว่าจะเป็นบอร์ดรุ่นไหนนะ ที่มีซอฟต์แวร์ ARGB ก็ control ได้ทั้งหมด ลักษณะเป็นสายถักแบบนี้ฮะ ไม่ต้องกังวลครับว่าจะติดตั้งยังไงเชื่อมต่อสายอะไร เขามีคู่มือให้ นะฮะ จริงๆไม่ยากครับ แค่จัดสายให้ดีๆหน่อยนะครับ เพราะว่าสายมันจะเยอะ ประมาณนี้เนาะในส่วนของ hub และเรามาดูพัดลมเลย เราหยิบมาให้ดูหนึ่งตัวก่อน โอ้ สวยเนี่ย นี่คือพัดลมของเขา เฮ้ย สวยเลย นี่ Be Quiet ไฟจะขึ้นตรงอะคริลิกขุ่นตรงนี้แหละนะครับ รอบๆนี่แค่นี้เอง หนาไม่มากนะครับ งานดีอยู่แล้วนะ Be Quiet นะ ก็ใบพัดลมเป็นแบบใบถี่นะจำนวน 9 ใบพัดด้วยกัน แข็งแรงครับ แข็งแรงมาก หนามาก แน่นอนว่า รอบสูงๆแบบนี้ต้องใบหนาและแข็งแรงนะ 2,500 รอบนะครับ ตัวนี้สูงสุด เดี๋ยวมาดูเรื่องของความดังนะ เพราะว่าเขาบอกว่า 31 เดซิเบลนะสูงสุดต่อ 1 ตัว พัดลมที่มีไฟก็จะมี 2 เส้นเป็น PWM 1 เส้น แล้วก็ ARGB 1 เส้น ถึงบอกครับสายมันจะเยอะมาก และนี่คือ label ครับ รุ่น Light Wing นะฮะ แล้วก็มีปั๊มโลโก้ตรงนี้ครับ เป็น Be Quiet โอเค เขาก็มีมาให้ 3 ตัวเนาะสำหรับแพ็คชุดนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปทำการติดตั้งแล้วก็มาดูเรื่อง ความดังเรื่องของรอบพัดลมกันดีกว่า ก็เดี๋ยวเราไปทำการติดตั้งแล้วก็มาดูเรื่องของแสงสีการปรับจูนว่ามันสวยงามแค่ไหนครับ เอาละตอนนี้ผมทำการติดตั้งตัวพัดลมทั้ง 3 ตัวไว้ที่หน้าเคสเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องบอกว่าสำหรับเคสตัวนี้เนี่ยผมทำการ sync ในส่วนของเมนบอร์ดไม่ว่าจะเป็นในส่วนของชุดน้ำปิดด้วยนะครับ รวมไปถึงตัวบอร์ดเนี่ยมันก็จะมีแสงสีไฟ ซึ่งหากเราปรับจูนแล้วเนี่ยมันก็จะ sync ไฟร่วมกันทั้งหมดเลยนะครับแต่ก่อนอื่นที่เราจะไปทดสอบเรื่องแสงสีเนาะ เรามาดูสเปคนะฮะ ตัวนี้เราใช้ i7 11700K นะครับ เมนบอร์ดตัวนี้ก็จะเป็น Z490 Aorus Master ตัวนี้มีไฟ ARGB ด้วย Memory ครับ 16 GB bus 3,200 นะครับ ตัวนี้เป็น Colorful Battle AX ติดตั้ง 2 และ 4 นะฮะ กราฟิกเราใช้ Intel UHD Graphic นะครับ ไม่ได้ใช้การ์ดจอแยก ก็ประมาณนี้ ทีนี้ครับ เรามาดูเรื่องของสเปครอบพัดลมก่อน ตอนนี้ต้องบอกว่า เราติดตั้งไปเนี่ย เราไม่ได้ใช้ hub เนื่องจากว่าตัว packaging เนี่ยที่แถมมาให้จะมีแค่ hub ในส่วนของไฟ ARGB เท่านั้น ไม่มี hub ในส่วนของการจ่ายไฟเลี้ยงให้กับพัดลมนะครับ เพราะฉะนั้นต้องดูบอร์ดของตัวเองดีๆว่ามีพอร์ตการเชื่อมต่อพัดลมเนี่ยเพียงพอหรือเปล่า ถ้าไม่พอจะต้องซื้อ hub แยกมาสัก 1 ตัวนะครับ ตัวถูกๆก็ได้นะครับ ตัวไม่กี่ร้อยสามารถซื้อมาแล้วก็เชื่อมต่อผ่าน hub ได้ แต่ถ้าเกิดใครคิดว่าเอ้ยบอร์ดเรามีพอร์ตเชื่อมต่อพัดลมเยอะเนี่ยก็ไม่จำเป็นนะครับ สามารถติดตั้งโดยตรงลงบอร์ดได้เลยนะครับ อย่างตอนเนี้ยในส่วนของ CPU นะครับก็จะเป็นในส่วนของพัดลมที่ เป็นของชุดน้ำนะครับ ส่วนอันที่1เนี่ยน่าจะเป็นแฟนที่อยู่หลังเคสนะครับ รอบมันค่อนข้างต่ำนะครับ เพราะว่าเป็นพัดลมขนาด 14 เซน 900 รอบโดยประมาณเนาะ แล้วก็ถ้าเป็นตัวชุดของ Be Quiet เนี่ยน่าจะเป็น 2 3 และ 4 นะครับ ก็ประมาณ 2,500 รอบโดยประมาณ อีก 1 ตัวเนี่ยจะเป็นปั๊ม นะครับ ดันรอบปั๊มเท่ากันอีก 2,500 ผมเลยไม่รู้ว่าเลขไหนนะครับ มันเป็นในส่วนของรอบพัดลม แต่ก็คิดว่าน่าจะเป็น 2 3 4 นะ ซึ่งผมเปิดเป็นแบบ full speed นะครับ ไม่ได้ปรับเป็น auto เพราะฉะนั้น ตอนนี้ความรู้สึกผมบอกได้เลยว่าถึงแม้เปิดรอบเต็ม 2,500 รอบ ไม่มีเสียงรบกวนครับ ไม่ได้รู้สึกถึงการรบกวนที่มันเยอะเกินไป ถามว่า เอ้ย มันมีเสียงที่ดังขึ้นไหม ดังขึ้นแต่แบบรู้สึกน้อยมาก น้อยมากจริงๆครับ พัดลม 3 ตัวนะครับ 2,500 รอบ ผมมองว่าคุณสามารถเปิดรอบสุดได้เลยอะแบบ full speed นะครับ แต่ถ้าเกิดใครคิดว่า เฮ้ย เราใช้ห้องแอร์อยู่แล้ว ห้องไม่ได้ร้อนมากนะครับ ก็เปิดเป็นแบบ ให้ทำงานแบบ auto ไปนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องของรอบพัดลมแล้วก็เสียงรบกวนนะครับ บอกได้เลยว่ารอบสูงแต่เงียบนะฮะ อันนี้ดีจริง ต่อไปครับ เรามาดูเรื่องของแสงสีกันดีกว่านะครับ ด้วย RGB Fusion นะครับ เราได้เห็นแล้วนะว่าไฟลักษณะของตัว Be Quiet ตัวนี้เนี่ย เป็นแบบวงแหวนนะฮะ สวยงามทีเดียวนะฮะ เรามาลองปรับสีดูไหม ปึ๊บ มัน detect ค่อนข้างไว จะสังเกตว่าทั้งเคสตอนนี้ที่มีไฟผมเชื่อมต่อไฟ ARGB ทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นเราปรับลูกเล่นอะไรมันก็จะไปในทิศทางเดียวกันเหมือนกันหมดเลยนะครับ ฟังก์ชันต่างๆ นี่ผมลองกดปรับเล่นดูนะ นี่อีกโหมดหนึ่งครับ นี่ก็สามารถปรับนี้จะค่อยๆกระพริบช้าๆนะ ปรับ speed ได้นี่ ให้ช้าหรือเร็วนะครับ ก็ถ้าเกิดใครใช้บอร์ดอื่นก็สามารถใช้ฟังก์ชันใช้ซอฟต์แวร์ของบอร์ดนั้นๆได้นะครับ ในการปรับจูนแสงสี ก็อย่างตัว RGB Fusion เนี่ย ตัวลูกเล่นมันก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ มีเท่านี้เองนะฮะใช้งานง่าย นี่ ก็ แหม ถือว่าใครชื่นชอบแสงสีเนี่ย สบายเลยฮะ เรามาดู random ดีกว่า มันก็จะ random ไปแต่ละจุดนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ สรุปเลยแล้วกัน ในเรื่องของเสียงรบกวน มีเสียงรบกวนที่ต่ำนะครับ รอบพัดลมที่สูง เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องเสียงรบกวนในการทำงานแบบรอบเต็ม 100% เลยนะครับ แล้วก็เรื่องของแสงสีก็ขึ้นอยู่กับใครว่าชื่นชอบแบบไหน แต่ผมมองว่าไฟลักษณะวงแหวนแบบนี้ก็สวยไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ และนี่ก็คือในส่วนของ BeQuiet LightWing 120mm ที่เป็นแพ็ค3นั่นเองสำหรับใครที่ต้องการพัดลมที่มีประสิทธิภาพที่สูงนะกับรอบพัดลม 2,500 รอบ พร้อมกับความสวยงามไฟ ARGB ด้วยก็ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์มากๆนะครับ เพราะว่ารอบพัดลมสูง พร้อมมีไฟแล้วก็สามารถปรับแต่งแสงสีไฟให้เข้ากับตัวเมนบอร์ดได้นะครับสำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนะครับสำหรับร้านที่มีวางจำหน่ายนั่นเองนะฮะก็ใครที่สนใจไปกดสั่งซื้อกันได้นะครับ วันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณทาง Connext IT ด้วยที่ส่งสินค้าตัวนี้มาให้เราได้รีวิวนะครับ ใครที่เพิ่งมาชมคลิปนี้ครับ ฝากไว้ด้วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกับ CompleteTV ครับ